สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาชมต้นไม้สวยๆอีกเช่นเคยเนาะท่านผู้ชม ต้นไม้สวยๆของคุณตาวิถีไทยนี่คืออะไรเนาะ อย่าบอกนะคือสาวน้อยประแป้งว่า สาวน้อยประแป้งตระกูลของเขา นะ แต่นี่คือนี่ พญาเสือโคร่งของแท้ท่านผู้ชมเอ้ย ปาโทคุณนะ ลายของเรานี่เห็นบ่นี่ คัก ปานลายเสือเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณนะ ปานลายเสือ เอ้ยเอาเบิ่งจะจะเบิ่งชัดๆลายของเขานี่ ค่อยๆเบิ่งเพ่งพินิจพิจารณาเบิ่ง สำหรับคนที่ชอบ พวกอโกนิมาสาวน้อยประแป้ง หรือว่าเศรษฐีวินสันนี่ตระกูลเดียวกันพญาเสือโคร่ง โถ คักปุนะลายของเขา จึงเกิ่งปานเสือเนาะท่านผู้ชมเนาะปานลายเสือ อันนี้แหละเขาจึงเรียกว่าพญาเสือโคร่ง ตระกูลสาวน้อยประแป้ง เอาไปปลูกไว้ที่ไหนก็ เป็นแบบฟอกอากาศว่าง่ายๆไปเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ทุกอย่างทุกชนิด เวลาที่ตอนกลางวันนี่เขาสิคลายออกซิเจนออกเนาะที่เราได้เฮียน ปลูกไว้ประดับสวน ปลูกไว้เป็นไม้สวยงามเห็นบอกตามบ้านพักโฮมสเตย์ หรือว่า บ้านสวนรีสอร์ทนี่เขาสิมีพวกนี้ได้ มีพวกไอ้ต้นไม้ฟอกอากาศอันนี้ได้สาวน้อยประแป้งบอกมันนี่เป็นต้น หรือว่าพญาเสือโคร่งต้นนี้ นี่ ดินที่ใช้ปลูกล่ะคุณตาวิถีไทยดินที่ใช้ปลูกก็มีขุยมะพร้าวนะ มีมะพร้าวสับเห็นบ่นี่แล้วก็ดินแบบนั่นเฮาธรรมดานี่แหละนี่ ปุ๋ยคอกนะนี่ปุ๋ยคอกใส่เข้าไป ผสมกันนะผสมกันหรือมีพวกไอ้ใบก้ามปู ใบไม้ต่างๆ ผสมลงไปตามอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักว่าง่ายๆไป นี่ ใส่เข้าไปมันก็สิเป็นอาหารบางคนก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะ เข้าไปให้เขาได้กินอาหารนะบางคน แล้วแต่ถ้าเขาบ่มีเขาก็ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้นะแล้วก็มี มะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวใส่เข้าไป เพื่อที่สิให้เขา มีอาหารมาหล่อเลี้ยงนะมาหล่อเลี้ยงป้าคุณตาวิถีไทย ต้นนี้เป็นต้นไม้มงคลใช่ไหม สาวน้อยประแป้งนี้ตามที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งเนาะเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะ ปลูกไว้กับมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็หลง แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ <laughs> ป้าที่โทษต้นนี้ลายจึงคืงดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วมันสะดุดตา รู้สึกสดชื่นเวลาที่เฮาเบิ่งเนาะเวลาที่เฮาเบิ่ง คุณตาวิถีไทย ต้นนี้นะ ผมสิเอาไปปลูกที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมเพิ่นเว้าผู้จัดการโรงแรมเพิ่นเว้านะ ผมสิเอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณป้ายทางเข้าโรงแรม แล้วก็ สวน ต้นไม้มงคล เวลาที่ลูกค้ามารับประทานอาหารเช้าอาหารเที่ยง และก็อาหาร เย็นนี่เพิ่นก็สิเห็น และก็อยากได้ผมก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้เขาผมว่า ป้าประทับใจขนาดบางคนบอกว่าผมจะมาอีกมาพักที่โรงแรมรีสอร์ท แห่งนี้อีกเพิ่นว่าเพราะว่าเราชอบ ท่านดูแลเราและตอนท้ายๆก็มีต้นไม้มงคลมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ด้วยว่าซั่น <laughs> ในห้างทองก็คือกันเพิ่นบอกโอ้ คุณตาวิถีไทย ผมนี่เอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณ หน้าห้างทองใส่กระถางมังกรเลยแหละวันเถาะไปสาวน้อยประแป้งพญาเสือโคร่งต้นนี้นะ เอาไปปลูกไว้คนนี่เลี้ยวเข้ามาเบิ่งป้าที่โท แล้วก็คนที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองขายทองผมก็เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้เพิ่นได้ มอบให้นะนี่คือสาวน้อยประแป้งพญาเสือโคร่งไม้มงคล มอบให้กับ ท่านครับวสันปาทิโท คุณครู คุณตาวิถีไทย ผมนี่ สอนชั่วโมงศิลปะนะ เป็นครูเอกศิลปะ มักสิเอาต้นนั่นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั่นมาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ได้เขียนลายเส้นนะ และก็ต้นพญาเสือโคร่งต้นนี้หรือว่าสาวน้อยประแป้งต้นนี้นะ ผมเอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี นักเรียนมักขนาดมาสั้น แค่ชั่วโมงศิลปะบ่พอนะครูชั่วโมงศิลปะ ครูเอกศิลป์นี่ ครูคณิตศาสตร์ก็เอาต้นสาวน้อยประแป้งหรือพญาเสือโคร่งนี่มาให้นักเรียนได้ใช้เรียนในวิชาคณิตศาสตร์นับเอา1 2 3 4อ้าวเห็นบอกเป็นตัวเลข ในเรื่องของภาษา ครูภาษาไทยก็สามารถเอามาปรับใช้เรียนสอน ใช้เรียนใช้สอนในชั่วโมงภาษาไทยนะ เอาเขียนคำว่าสาวน้อยประแป้ง สอเสือสระอาวอแหวน นอหนู ออ่าง ไม้โทยอยักษ์เห็นไหม น้อยประเด เขียนลงไป เป็นหลักภาษาอักษรกลางอักษรสูง อักษรต่ำ วิธีเขียนหลักภาษาสอนได้เบิดเนาะ บัดนี้ ในระดับมหาลัย อาจารย์ ก็ต้องให้นักศึกษาได้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับต้นสาวน้อยประแป้งอันนี้ไปสืบค้นเบิ่งนุ ในระดับนี้ต้องเป็นการแบบสืบค้นข้อมูล รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นอันนี้นี่สาวน้อยประแป้งหรือพญาเสือโคร่งนี่ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นนะของประเทศใด ของประเทศไทยบอกหรือของต่างประเทศ ถ้าเป็นของต่างประเทศนี่เขามีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรเนาะ ชื่อภาษาไทยนี่ คนนำเขามาคนแรก เป็นใครแล้วทำไมถึงเรียกพญาเสือโคร่ง แล้วทำไมถึงเรียกสาวน้อยประแป้งหรือ รวบรวมข้อมูลมาแล้วมันไม่ใช่ทั้งสาวน้อยประแป้ง ไม่ใช่ทั้งพญาเสือโคร่ง แต่เขาเป็น อะโกนิมาชนิดหนึ่งนะสายพันธุ์หนึ่ง หรือจะเป็น ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีเป็นญาติของเขานะ คนก็สิได้รู้ข้อมูลอย่างชัดเจน บ่หลงทาง คุณตาวิถีไทยก็สิบ่ได้หลงทางว่าสิบ่ได้มารีวิวเทื่อหน้าก็สิบ่ได้บอกว่าอันนี้คือสาวน้อยประแป้งอันนี้คือพญาเสือโคร่งบอกเพราะ มีนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนี่ได้ไปสืบค้นข้อมูลแล้วแท้จริงต้นนี้คือมีชื่อว่านี่เห็นบอก มันมีประโยชน์ตรงนี้แล้วก็มารวบรวมลงในโหลดลงในอินเทอร์เน็ต โหลดลงใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ในเว็บไซต์ ใน TikTok เพื่อที่สิให้คนศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นอันนี้แท้จริงแล้วเขามีชื่อว่าอะไร พันธุ์ของเขาวงวันวงของเขานั่นเป็นตระกูลอะไรเนาะ ไปสืบค้นหาข้อมูลเฮ็ดเป็นวิทยานิพนธ์ อาจารย์เพิ่นบอกว่าเรียนกับอาจารย์นี่เมื่อเรียนจบแล้ว รู้แจ้งเห็นชัดแล้ว แม้กระทั่งวิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์ก็เอามา การขายนะหลักการขาย ขายอย่างไรนี่เฮาสิเฮ็ดแบบใดจังสิขาย ได้เนาะผ่านทางอินเทอร์เน็ต ขายไลฟ์สด หรือว่าขายทาง Facebook ก็ได้ลงไป เป็นการพาณิชย์พร้อม ปะได้การเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงมีอันนึง พวกตระกูลสาวน้อยประแป้งนี่ และก็ตระกูลพญาเสือโคร่งนี่ หรือว่าเศรษฐีบอนสัน หรือว่าเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้นี่ ยางของเขาจะมีพิษ ใด ที่มีนักวิชาการหรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าคนที่เขา เลี้ยงมาเบิ่งมาดูก่อนนี่อย่าให้มันเข้าตา หรือว่าสัมผัสบ่อนใดมันสิเกิดการระคายเคือง กัดนะยางของเขาจะมีพิษ ทำให้เกิดการระคายเคืองและก็เห็ดว่าถ้าเข้าตา โอกาสที่ตาสีบอดก็มีหลายนะโอ้เป็นอันตรายนี่แหละเขาเรียกว่า ทุกอย่างก็ต้องมีดาบสองคมมีทั้งแง่ดีและแง่ลบ ในบวกและก็มีลบเหมือนแบตเตอรี่นะ คนก็คือกัน มีทั้งแง่ดีและแง่ที่ไม่ดี เงินเหรียญก็ยังมีสองด้าน เช่นเดียวกันต้นไม้ต้นนี้ก็มีทั้งความสวยงามมีทั้งความเป็นมงคลมีทั้งในแง่ของการมีประโยชน์มีทั้งแง่ของผลร้ายผลเสียเนาะ เอาละสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้ามื้อนี้ก็คือสาวน้อยประแป้งหรือพญาเสือโคร่ง ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศและไม้เศรษฐกิจครับ ท่านผู้ชม